สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กรมการศาสนาขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทอดกฐินสืบสานรักษาประเพณีอันดีงามของไทยค่ะ นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่าใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลทอดกฐินประจำปี 2566 ในปีนี้ตรงกับวันที่ 30 ตุลาคม ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งการทอดกฐินเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานในประเทศไทย ในช่วงเทศกาลกฐินการจะมีช่วงเวลาจำกัดเพียงปีละ 1 เดือน คือระหว่างแรม 1 ค่ำเดือน 11 ถึงขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เท่านั้น พุทธศาสนิกชนชาวไทยนิยมทำกันมากถือว่าได้อานิสงส์แรงเพราะทำในเวลาจำกัดและต้องทำการจองกฐินก่อนเพราะหนึ่งวัดจะรับได้เพียงกฐินเดียวเท่านั้น การทอดกฐินมีจุดประสงค์หลักเป็นการสงเคราะห์พระภิกษุที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสและมีจีวรเก่า การทอดกฐินเป็นการปฏิบัติตามพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุรับผ้ากฐินได้และเป็นการสืบต่อประเพณีการทอดกฐินสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนับเป็นประเพณีอันดีงามของไทยสืบต่อมา สำหรับในปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้เปิดโอกาสให้กระทรวงกรมหน่วยงานองค์กรคณะบุคคลและเอกชนที่มีความประสงค์ขอรับพระกฐินพระราชทานปัจจุบันมีจำนวน 293 พระอาราม โดยจะต้องยื่นความจำนงขอพระราชทานมายังกรมการศาสนาจากนั้นกรมการศาสนาจะได้แจ้งให้ผู้ยื่นความจำนงขอพระราชทานเข้ามารับผ้าพระกฐินพร้อมด้วยเครื่องบริวารพระกฐินเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ณกรมการศาสนาแล้วเพื่อนำไปทอดถวายณพระอารามที่ขอรับพระราชทานไว้ เมื่อทอดถวายเรียบร้อยแล้วผู้ขอรับพระราชทานจะต้องจัดทำบัญชีรายงานถวายพระราชกุศลพร้อมภาพถ่ายในพิธีนำส่งกรมการศาสนา เพื่อรวบรวมจัดทำหนังสือสรุปการดำเนินงานพระกฐินและพระกฐินพระราชทานนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทในโอกาสอันควร อันจะเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้ขอรับพระราชทานในปัจจุบันการทอดกฐินแบ่งออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ 1. กฐินหลวงหรือพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินถวายพระอารามสำคัญ 18 พระอารามโดยสำนักพระราชวังเป็นผู้ออกหมายกำหนดการประมาณเดือนพฤศจิกายน 2566 2. พระกฐินพระราชทาน เป็นผ้าพระกฐินพร้อมด้วยเครื่องบริวารพระกฐิน ซึ่งเป็นของหลวง เปิดโอกาสให้กับกระทรวง กรม หน่วยงานองค์กร คณะบุคคลและเอกชน ที่มีความประสงค์ขอรับพระราชทาน อัญเชิญไปถวายยังพระอารามหลวงต่างๆ ปัจจุบันมีจำนวน 293 พระอารามค่ะ 3. กฐินทั่วไปหรือที่เรียกว่ากฐินราษฎร์เป็นการถวายผ้ากฐินที่พุทธศาสนิกชนทั่วไป มีความประสงค์จะนำไปถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดใดวัดหนึ่งที่เป็นวัดราษฎร์ไม่ใช่พระอารามหลวง การทอดกฐินเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่มีโอกาสทอดกฐินควรตั้งใจถวายด้วยจิตศรัทธา เชื่อกันว่าจะได้รับความสุขความเจริญในชีวิต ทั้งในด้านความเป็นอยู่หน้าที่การงาน จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมสืบสานประเพณีอันดีงาม ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของไทย ด้วยการทอดกฐิน ณ วัดทั่วประเทศ ถวายเป็นพุทธบูชา และร่วมส่งเสริมบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญสืบไป